สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบหก เมษายน คุณได้ราชินีถือเหรียญกลับหัว เขาได้ ห้า ถ้วยนะคะ วันนี้ก็เรื่องงานเรื่องเงินอาจจะมีปัญหาเข้ามาต้องแก้ไขนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็ระมัดระวังเรื่องขัดแย้งกันนะคะ มีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่พอใจหรือว่าคาใจอยู่นะ แฟนได้ ห้า ถ้วยนะคะ วันนี้อาจจะเจอข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ รู้สึกแย่ upset ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็จะหมายถึงการทะเลาะกัน แล้วก็รู้สึกไม่ดีนะคะในวันนี้มีไพ่ Release Your Ex แล้วก็ Forgiveness อย่างไรก็ตาม ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ไม่ได้จะอยู่ตลอดไป คุณสองคนเนี่ยจะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันในอนาคต แล้วก็สามารถที่จะลืมอดีตที่ไม่ดีได้นะคะ ปลดปล่อยตัวเองแล้วก็คนรักออกจากความทุกข์ได้ คนโสดสนิทมีโอกาสได้ return กับคนเก่า มาคราวนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาขอโทษคุณนะคะ แล้วมองว่าคุณเนี่ยน่าจะให้อภัยเขาได้แล้วก็ได้ไปต่อกันนะ